ยกนะครับธีรพงศ์ศรีโอปอครับ จะพบกับนักมวยจากโมร็อกโกโมฮัมหมัดเทาฟิก โอ้เดินบุกเดินชนเลยครับโมฮัมหมัดเทาฟิก โอ้ยมีศอกครับโอ้โหธีรพงศ์ก็มีของดีครับ โอ้ยน่ากลัวครับเข่าโยน ตีน
นี่ฮะโอ้โหมีศอกฟันกันขนาด้นี้ฟันกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นเลือดแล้วครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างฟันครับเอาเสียบเข่าครับ
โอ ย
เอา มาสิ ฟันคืนครับฟันไป
โอ้ยมันต้องมีแล้วนะต่างคนต่างฟันเข้าแล้วครับแหมมีแทงสวนครับ 1-2 มาแหมตอนนี้ครับหน้ามันชาไปหมดเลยครับแลกเป็นแลกครับธีรพงศ์บอก
เลือดมายังพี่บอมเลือดมาหรือยังโอ้โหฟันกันอย่างนี้เดี๋ยวแม่
ชุดครับทั้งเตะทั้งถีบทั้งเตะทั้งหมัด อ้าวต้องมาให้ทันครับธีรพงศ์ต้องควบให้ทันครับอย่าไปรับเยอะโอ้โห หวดก่อนเลยครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับ ต้องตามไม่ทันครับ ต้องถีบครับโอ้โหคืนซ้ายครับธีรพงศ์ มีหมัดขวามา ลุกไล่เข้าไปครับแม่ต่อยคล่องเหลือเกินครับโอ้ยังไงครับเริ่มจะมีอาการครับแม่เจอลำตัวไปเยอะๆครับธีรพงศ์ครับ ต้องฮึดหน่อยอ้าวโดนกวาดล้มลงไป
โอ้โหทำท่า
อันนี้ไม่แน่นะครับ โอ้โหแข้งขวาสวนมาครับธีรพงศ์อ้าวโดนเกี่ยวครับแม่เหมือนจะล้มแต่เข้าหาครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับแข้งซ้ายหลุด อ้าวแข้งซ้ายโอ้โหโดนผลักล้มลงไป
อีกพอสมควรครับ ยกนี้นี่ก็
โอ้โห
เสียหลักล้มลงไปวัดในเรื่องของสภาพร่างกายแหละครับ มีฮึดขนาดไหนครับเตะมาเตะมาครับโอ้โหดูฮะแกเร่งได้เรื่อยๆครับโมฮัมเหม็ด15 วินาทีครับ พยายามจะเตะครับทีบครับเกี่ยวจังหวะนี้เกี่ยวไม่ล้มต่อยหมัดครับ
The blue corner, Mohammad Taufik from Morocco.